ค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ พุทธรักษาหารพุทธค่ะ หรือที่เรียกว่าหนูนานะคะ เราจะมาพูดถึงMooMall นะคะ วันนี้MooMallคืออะไรนะคะ MooMallก็คือธุรกิจแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่บนมือถือนะคะ บนมือถือ ซึ่งใช้ระบบ social e-commerce นะคะ ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายขายตรง ไม่ใช่ MLM นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่ MLM เป็นแบบจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือว่า ให้ร้านค้าอย่างเช่น ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านส้มตำร้านเสริมสวย car care ทุกอย่างธุรกิจทุกอย่างที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยค่ะ ซึ่งเรามองว่าแต่ก่อนนี้เป็นออฟไลน์ตั้งอยู่บนพื้นแล้วให้คนเดินมาใช้ใช่ไหมคะ แต่ในระบบ social commerce ก็คือให้ร้านค้าบริการเนี่ยค่ะ ยกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำไปวางบนแพลตฟอร์มเรา แพลตฟอร์มเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ เป็นห้างวางบนห้างออนไลน์ขนาดใหญ่ ซึ่ง ทุกคนจะมองเห็นร้านเราบนแพลตฟอร์มนี้นะคะ แล้วก็กับกลุ่มบริโภค กลุ่มบริโภคก็สามารถเห็นร้านเรา คนที่ซื้อของเราเนี่ยค่ะ ก็สามารถเห็นร้านเราในบนมือถือได้ เขาเรียกว่าธุรกิจออนไลน์บนมือถือ พอเข้าใจไหมคะ ค่ะ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มนี้นะคะ เป็นของคนไทย ตัวนี้คือจุดเด่นก็คือเป็นแพลตฟอร์มแรกของคนไทย ซึ่ง เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยเหลือผู้ประกอบการช่วยเหลือผู้ที่มีสินค้าแต่ทำการตลาดไม่เป็นนะคะ ที่เมืองไทยเราเนี่ยค่ะ สามารถเอาสินค้าเหล่านี้ขึ้นมาวางขายบนแพลตฟอร์มเราได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าโฆษณานะคะ ทีนี้เราจะได้รายได้มาจากตรงไหนยัง เดี๋ยวเราจะบอกเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่วันนี้เราจะให้ทุกคนเข้าใจว่าMooMallมันคืออะไรนะคะ มันคือ การที่ให้ทุกคนอะ มีรายจ่ายแล้วกลับมามีรายได้ค่ะ กลับมามีรายได้ยังไง ก็คือ เนี่ยค่ะ เราไปซื้อร้านที่เข้าร่วม ที่มาวางขายบนแพลตฟอร์มเราเนี่ยเขาก็จะมีคะแนนให้นะคะ จะมีแผนการตลาดตัวนี้คืนสู่กับผู้บริโภคทั้งผู้ขายผู้ซื้อและบริษัท เราจะได้ด้วยกันทั้ง3ฝ่ายเลย แต่วันนี้เรายังจะไม่พูดถึงว่ารายได้มันมายังไง เราจะพูดถึงแค่ว่าโอเค ถ้าคุณเข้ามาซื้อในแพลตฟอร์มเรานี้นะคะ ของคนไทยเราเนี่ยซื้อกินซื้อใช้สนับสนุนผู้ประกอบการไทยสินค้าไทยคนไทยเนี่ยเงินก็จะไหลเวียนอยู่ในนี้ แล้วก็ไม่รั่วไหลออกไปนอกประเทศเรานะคะ ที่ผ่านมาทุกคนช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แอปพลิเคชันเหล่านั้นเป็นของต่างประเทศนะคะ เราถึงจำเป็นต้องมาบอกให้คนไทยรู้ว่าโอเคต่อไปเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มของคนไทยเราแล้วนะคือชื่อแพลตฟอร์มแอปพลิเคชันMooMallเนี่ยค่ะคือของคนไทยเราเลยแล้วก็สินค้าก็คือของคนไทยผู้ประกอบการก็คือคนไทยอยู่ในประเทศไทยเราช่วยกันอุดหนุนในนี้ อุดหนุนซื้อกินซื้อใช้ในนี้เพราะว่าทุกอย่างมันจำเป็นในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะคะให้ทุกท่านลองเข้าไปดูในแอปพลิเคชันMooMallนะคะว่าMooMallมันมีสินค้าอะไรบ้างมันจะมีสินค้าตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราต้องแปรงฟันกินข้าวทุกอย่างต้องเติมน้ำมันต้องเดินทางทุกอย่างสินค้าในนี้มีหมดเลยก็คือสินค้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวันเราค่ะปกติแล้วเราก็ไปซื้อที่อื่นอยู่แล้วซื้อที่อื่นเราก็คือได้สินค้าแล้วก็ไม่ได้อะไรเนาะได้สินค้ามาก็หมดแต่นี่เราซื้อที่นี่มาเขาจะมีคะแนนให้นะคะคะแนนให้เนี่ยคือตัวนี้แหละค่ะที่จะเป็นธุรกิจและสร้างรายได้ให้เรา ตัวนี้นะคะคือเราซื้อสินค้าแล้วเราได้สินค้าเสร็จยังไม่พอเรายังได้ทำธุรกิจด้วย เราบอกต่อเราก็ยังมีแผนตรงนั้นได้ด้วยอยู่เนี่ยค่ะแค่ให้ทุกคนเข้าใจว่าMooMallมันคือมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราแค่นั้นนะคะไม่ได้เป็นภาระอะไรเลยแล้วก็ไม่ใช่เครือข่ายขายตรงและอีกที่สำคัญก็คือสินค้าที่เราต้องกินต้องใช้อย่างไปกินก๋วยเตี๋ยวส้มตำ ไปล้างรถไปเสริมสวยในแอปพลิเคชันที่ในร้านค้าที่อยู่ในนั้นนะคะเรายังได้คะแนนกลับคืนมาคะแนนนี้แหละค่ะก็คือเป็นเงินกลับเข้ามาใส่กระเป๋าเรา นั่นเองซึ่งปกติเราก็ไปจ่ายไปใช้ปกติเราอยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ คือรายจ่ายกลับมาเป็นรายได้ก็คืออย่างนี้แหละค่ะ เราไม่เคยเจอนะคะที่เมืองไทยที่มีแพลตฟอร์มแบบให้ร้านค้าตั้งอยู่บนพื้นเนี่ยขึ้นไปโชว์อยู่บนแอปโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยโดยที่ไม่ต้องมีเงินแสนเงินล้านเงิน มาเป็นแบบมาเป็นไปเช่าที่ค่าโฆษณาเหมือนในห้างในอะไรแต่เราสามารถเอาร้านเราขึ้นไปให้คนเห็นในแอปเราได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือต้องขอขอบคุณคุณบุญชัยลิ่มปฏิบูลย์ที่ก่อตั้งแอปนี้ขึ้นมาเพื่อคนไทยนะคะ
อ่ะ
เห็นพุ่งคีโพวะ
บ่เห็นดอก สวัสดีค่ะ
ให้ถึงสิเลยบ่น้องหลักค่ะแม่
โอ้มันก็น่าเกลียด
แม่นบ่เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยกมือไหว้สวยๆหน่อย
โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
พุทธรักษาหารพุทธค่ะหรือเรียกว่าหนูนานะคะตอนนี้เป็นหนูนาพาโชคไปแล้วในMooMallนะคะ
MooMall คืออะไรคะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงMooMallนะคะMooMallก็คือแพลตฟอร์ม ธุรกิจแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มอะไรคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ช้อปปิ้งออนไลน์ขนาดใหญ่ social commerce เราจะมาพูดถึงMooMallนะคะMooMallคือธุรกิจกลับมาเดี๋ยวนี้สติกลับมา
เอาเริ่มใหม่
เดี๋ยวง่ายๆเองนะสติง่ายๆเองนะ
เอา